เข้าสู่ช่วงหน้าฝนแล้วมาดูปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำในเขื่อนกันบ้างนะครับผม โดยปริมาณน้ำในเขื่อนหลักของจังหวัดเชียงใหม่ครับ คาดว่ามีเพียงพอต่อการ ปลูกข้าวนาปีของเกษตรกร หลังช่วงที่ผ่านมาเกิดฝนตกหนักส่งให้ปริมาณน้ำในเขื่อนก็เพิ่มมากขึ้นครับ สำนักชลประทานที่ 1 เชียงใหม่ได้มีการรายงานสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชล ปริมาณน้ำอยู่ที่ 122 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็นร้อยละ 46 ของความจุนะครับ โดยมีแผนส่งน้ำในฤดูฝนปี 2565 ช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรพื้นที่โครงการ 67 ล้านลูกบาศก์เมตร ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงพฤศจิกายนครับ
ซึ่งเขื่อนแม่กวงอุดมธาราเองนะคะ ปริมาณน้ำตอนนี้อยู่ที่ 96 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ หรือคิดเป็นร้อยละ 37 ของความจุ โดยมีแผนส่งน้ำฤดูฝนปี 2565 ช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรในเขตพื้นที่โครงการ 85 ล้านลูกบาศก์เมตร เริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงพฤศจิกายนค่ะ
ส่วนอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง 19 แห่งมีปริมาณน้ำอยู่ที่ 73 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็นร้อยละ 53 ของความจุครับ โดยชลประทานที่ 1 เชียงใหม่ก็ได้มีการวางแผนการเพาะปลูกพืชหน้าแล้ง ปี 2564/2565 ไว้ที่ประมาณ 215,460 ไร่ ไม้ผล 261,739 ไร่ เก็บเกี่ยวไปแล้ว 160,000 กว่าไร่นะครับ และการเพาะปลูกพืชหน้าฝนในช่วงปี 2565 วางแผนไว้ที่ประมาณ 523,000 กว่าไร่ ไม้ผล 200,000 กว่าไร่นะครับ
ค่ะก็เป็นการวางแผนการใช้